เอาละครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่โก้ช่องช็อกโกแลตนะครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับอัปเดตฮาโลวีนนะครับผมแต่นะฮะมันก็มีอัปเดตใหม่แทรกซ้อนเข้ามามีเบ็ดใหม่เข้ามาอีกแล้วนะครับผมสำหรับ Roblox Fisch นะครับซึ่ง quest นี้ต้องบอกเลยว่าเป็น quest ที่ง่ายสำหรับอีเวนต์นี้เลยก็ว่าได้นะครับผมมาสำหรับเบ็ดเล่มใหม่เล่มนี้นะครับไม่รู้ว่าใครทำกันบ้างแล้วหรือยังนะครับ มันก็คือเบ็ดRainbow Cluster นั่นเองนะครับซึ่งให้เรามาคุยกับ NPC ตัวนี้นะครับ นะครับ Angler นะครับซึ่งมันมีอยู่หลายเกาะมากนะครับสำหรับ NPC ตัวนี้แต่ถ้าให้ดีก็คือแบบเกาะเริ่มต้นเราก็จัดเลยนะ <laughs> ประมาณนั้นนะ มาคุยกับ NPC ตัวนี้นะครับซึ่ง NPC ตัวนี้จะสุ่ม quest มาให้เราทำนั่นเองนะครับแต่ละอย่างนะครับก็จะทำไปตามความยากง่ายนะครับบาง quest ง่ายบาง quest ยากนะครับอย่างเช่นหาปลามาให้เขานะครับ เดี๋ยวเราก็ทำการหาปลาเลยนะครับผมปลาตัวนี้นะที่เราต้องหานะครับน่าจะตกได้บริเวณมูสวูดนี่แหละนะครับ location นี่เขาบอกมาเรียบร้อยนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยว let's go นะครับเราไปตกกันเลยนะฮะก็บริเวณรอบเกาะก่อนเลยแล้วกันนะครับ มาครับผม บริเวณมูสวูดก่อน มาครับ บริเวณนี้เนาะ โอ้โหตกที <laughs> ตกทีแรกก็คือแบบ กล่องเลยนะฮะโอ้โหอย่างสวยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไร <laughs> โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่ออะไรลองดูนะ โอเคครับย้ายสถานที่ตกนิดนึงนะครับซึ่งตรงนี้ก็อยู่ใกล้มูดวูดเหมือนกันนะครับ บริเวณรอบๆนี่แหละนะครับ แหล่งน้ำที่เราตกบริเวณนี้นะครับ เป็นแอ่งน้ำนะครับอ่ะสุดท้ายแล้วมาได้ในบ่อปลาตรงกลางตรงนี้นะปลาตัวของวิโก้นะครับตัวนี้ อยู่ในบ่อตรงกลางเนี่ย <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเราเอามาให้ NPC เลยแล้วกันนะครับ โอเคครับส่ง นี่ครับเห็นไหมมันก็จะเรนดอมนะครับผมของออกมาให้เรานะครับและหนึ่งในนั้นนะครับก็คือจำพวกโทเทมทั้งหลายแหล่นะครับซึ่งโทเทม Starfall ก็มีนะครับในนี้นี่เห็นปะพี่โก้ได้ Starfall มาเมื่อกี้นะครับหรือว่าจะเป็นโทเทม rainbow นะครับช่วงเวลาสายรุ้งก็มีเหมือนกันนะครับ สำหรับโทเทมสายรุ้งนะครับก็จะได้จาก NPC ตัวเดียวกันนะครับหลังจากที่เราได้โทเทมแล้วนะครับผมก็ให้เราทำการเปิดโทเทมนะครับผมนะฮะหลังจากส่งปลาตรงนี้เสร็จนะครับจริงๆแล้วมันจะได้แบบหลายอย่างมากเลยนะครับก็เดี๋ยวพี่โก้ ให้ดูรายชื่อดีกว่านะครับผมว่าจะมีอะไรบ้างนะครับนอกจากไอ้โทเทมที่เราได้กันก็คือโทเทม Starfall นะครับก็จะมีโทเทมสายรุ้งมีกล่องนะครับแต่จริงๆแบบทีแรกมีกล่องฮาโลวีนด้วยนะครับจากในนี้นะครับแต่แบบไม่มีใครบอกเลยใช่ไหม <laughs> เนี่ยเนี่ยกล่องเยอะแยะเลยนะครับซึ่งเบ็ดที่เราจะ ไปแลกนะครับหลังจากเราได้โทเทมมาให้เราเปิดโทเทมนะครับ แล้วก็ไปทำการแลกเบ็ดนะครับซึ่งเบ็ดที่เราจะแลกนะครับก็คือนี่ครับ Rainbow Cluster นะครับหน้าตาประมาณนี้นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปแลกกันเลยดีกว่านะครับ Let's go ครับผม ให้เรามายังเมืองนี้นะครับปราสาทใหม่ นะครับโอเคครับขี่ไปเรื่อยนะครับ ขี่ไปเรื่อยๆนะครับสีส้มนะสีส้มเดี๋ยวไปอ่านชื่อให้ฟังว่าเป็น ปราสาทอะไรนะครับนี่ครับ ปราสาทอันนี้ ซึ่งมันเป็นเกาะใหม่แหละนะครับเกาะที่แบบ อยู่ตลอดอ่ะCastaway Cliffs นะครับ มาครับ ถ้าใครเดินมาก็ให้เข้ามาที่สระตรงกลางก่อนนะ จะเห็นสระตรงกลางบริเวณนี้นะครับแล้วก็นี่ครับมาบริเวณนี้เลย แล้วก็ปีนบันไดขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับใครที่แบบไม่มีอะไรในการบินนะครับโอเคหลังจากนั้นนะครับก็ให้เรามาที่บริเวณข้างบ้านหลังนี้นะครับแล้วก็มันจะมีรูให้เราลงไป นะครับเป็นรูถ้ำอยู่บริเวณนี้ นี่แล้วลงไปบริเวณนี้เลยครับผม โอเคตอนนี้เราลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็สถานที่ซื้อเบ็ดนะครับก็จะอยู่ที่คริสตัลบริเวณนี้นะครับซึ่งถ้าเป็นบรรยากาศ rainbow นะครับเบ็ดก็จะอยู่ตรงนี้เลย นะครับโอ้โหโคตรดีบอกเลยนะครับแล้วก็พี่โก้ก็ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูครับ ชื่อว่าRainbow Cluster Rod นะครับ อยู่ไหนเอ่ย มีไหมอย่าบอกมันไม่ได้แลกมา <laughs> ไม่ได้ซื้อมานี่ไงเจอแล้วครับผม เดี๋ยวกดใช้นะครับ ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวทำการออกมา test เท่ไหมดูแบบ พี่โก้ว่าดูแบบไซเบอร์มากเลยนะครับสไตล์ cyberpunk <laughs> แบบล้ำๆอนาคตแต่ถ้าสังเกตที่สีเบ็ดนะครับสีเบ็ดมันก็จะเปลี่ยนไปตามสีเรื่อยๆเลยเห็นไหม เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ ทุกครั้งที่เราถือเนี่ยครับก็คุณสมบัติ passive เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยครับก็ออกเดินออกไปจากถ้ำได้เลยนะสำหรับคนไม่มีจุด warp ไม่มีอะไร warp ออกไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเรากลับไปที่มูสวูดนะครับหรือว่าก่อแรกกันก่อนดีกว่า แล้วเราค่อย test เบ็ดนะครับอ่ะ passive ก็มีโอกาส 20% นะครับที่จะติด rainbow นะครับแล้วก็ คุณสมบัติของ rainbow นะครับก็คือคูณ 8 ราคาคูณ 8 นะครับ และเมื่อติดนะครับก็บวกเขาเรียกว่า speed นะครับในการดึงปลาเนี่ย 50% นะครับ progress speed 50% เลย โอ้โห ต้องบอกได้เลยว่าเร็วอยู่นะครับ แต่ย้ำว่า ต้องติด buff นะครับ progress speed ถึงจะเพิ่มนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยไม่เพิ่มนะ โอเค เมื่อกี้เรายังตกไม่ติด buff เลยนะครับ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราจะ ตกให้ติด buff ลองดูนะครับ ว่าเป็นไง หน้าตา buff มันเป็นยังไงนะครับ ตก โอ้โห กล่องอีกแล้ว กล่องรัวๆ <laughs> ทำไมตกติดแต่กล่องวะเนี่ย อาจจะเหยื่อไม่ดีนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะลองเปลี่ยนเหยื่อลองดูนะครับ ว่าหลังจากเปลี่ยนเหยื่อแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค เปลี่ยนจากเหยื่อสาหร่ายเป็นนี่เลยนะครับ ฮาโลวีนก็ได้ โอเคครับ ตอนนี้เราตกต่อเลยครับ ตกขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ได้ไหม นี่ไง Rainbow Cluster นะครับ เป็นไง เจ๋งนะ เป็นสถานะ rainbow นะครับ ก็จะติด progress speed บวกเปอร์เซ็นต์เพิ่มนะครับ ก็ต่อเมื่อติด buff เท่านั้นนะครับ แล้วก็แบบหลอดเนี่ยมันแบบสวยนะ สวยไหมทุกคน สวยนะครับ แต่ข้อเสียนิดนึงนะครับ ก็คือUI แถบนะครับ แถบในการตกปลาเนี่ยน้อยไปนิดนึงนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ มาแนะนำกันแล้ว ฝากน้องๆช่วยกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ ช่องพี่โก้ด้วยนะครับ และที่สำคัญคืออย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาน้องๆกันไปก่อนนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม